ธิดานามว่าอารยาเปลี่ยนกับน้องจุฑาเพชร ฝากซีรีส์เรื่องขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก ของนางเอกตาทะเลไว้ด้วยนะครับพี่น้อง
เจ้า เรีย สุดบรรยาย นึกถึง คู่หมายคู่มันปล่อยให้น้องรอเสียตั้ง นานโดยไม่มีการ ติดต่อ ถ้ามันลำบากก็น่าจะบอกไม่น่ามาหลอก ให้รู้ เจ้าป่าเสลียง ที่ยังไม่ได้ข่าวข่าวของเจ้าพี่พานวัต ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าพี่ จะลืมแล้วหรือยัง